สุภเกียรติได้แต้ม
โอเคเดินสายทั่วเลยนะ
เสิร์ฟไม่ได้ไม่ได้มอง
โอ้โหเธอโหดเกินใครจะสู้ สวัสดีครับมาดูคู่นี้ครับสุทธิพงษ์เกียรติครับเจอกับจ่าเต๋าทหารเฉือนในชุดสีขาวครับ
พี่เบียร์เขาจะให้พี่ส่งนี่ด้วยเหรอ
โอ้โหลูกนี้ครับ
เต่าได้แต้ม
เขาจะเอาเพื่อนที่ชัยนาทอ่ะเขาจะเอาเต่าแล้ว เขาบอกอย่าง นี่เพิ่งคุยกัน
5-2
แต่ตอนนี้ครับ5-2ครับเสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
สุภเกียรติได้แต้ม3-5
ปรับมาหน่อยนะไม่อยู่ เมื่อกี้เราผมไม่คุยตอนนี้พี่คุยกับพี่คนเดียวบอกมีแล้วแต่พี่โยนไม่ตก
6-3
แต่ตอนนี้ครับ6-3ครับ มาดูเกมเสิร์ฟจ่าเต๋าครับเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับสุทธิพงษ์เกียรติยกเข้าไปลูกนี้ โอ้โหติดบล็อกเลยครับลูกนี้
เต่าได้แต้ม
รัก
3-7เต่าได้แต้ม8-3ออก เต่าได้แต้ม3-9
แต่ตอนนี้ครับ3-9ครับสุทธิพงษ์เกียรติตามอยู่นะฮะเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับจ่าเต๋ายกเข้าไปลูกนี้ เตะทัดบล็อกลูกนี้ครับ
เต่าได้แต้ม10-3
เสิร์ฟมาลูกนี้ครับสุทธิพงษ์เกียรติเปิดยกเข้าไปลูกนี้สอดตัวเตะเรียบร้อยดีครับ
สุภเกียรติได้แต้ม
บอลบอล บอล
4-10
ยกเข้าไปลูกนี้ โอ้โหเตะฉีกซ้ายสวยมากครับลูกนี้
เต่าได้แต้ม
ล็อกก่อนล็อกก่อน
11-4สุภเกียรติได้แต้ม 5-11ออก จะต่อได้แต้ม12-5
แต่ตอนนี้ครับ12-5ครับ จ่าเต๋าเสิร์ฟตัดยอดมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับหลังเท้าโยกเข้ามาลูกนี้ โอ้โหเตะดีครับลูกนี้ฮะ
สุทธิพงษ์เกียรติได้แต้ม
ตอบรับ
6-12
แต่ตอนนี้ครับ6-12ครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับจ่าเต๋า ยกเข้าไปลูกนี้ เตะทัดบล็อกออกเลยครับ
จะต่อได้แต้ม13-6
มาดูเกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาลูกนี้สุทธิพงษ์เกียรติยังเปิดได้ครับยกมาสวยๆลูกนี้ แต่ยอดครับ
สุทธิพงษ์เกียรติได้แต้ม เดิน
เช้ามาเช้าเกิน
ผมมาตี 5เอารถเก๋งมา
7-13
ฮะ โอ้ไม่ไหวเยอะครับผมมาโอ้จับ GPS มาทางอะไรวะ
จะต่อได้แต้ม
อำเภอบ้านแพ้วอะไรนะ
บ้านผมไง
เอาเหรอ
14-7
แต่ตอนนี้ครับ14-7ครับ สุทธิพงษ์เกียรติเป็น แต้มตามอยู่นะฮะ
สุทธิพงษ์เกียรติได้แต้ม
ลากตัวให้ก่อนแล้ว
8-14
8-14ครับ บอกบอสกล้องเดี๋ยวไปเอาเสื้อพี่โป้งบอกเดี๋ยวมาเอาเสื้อ
จะต่อได้แต้มการเส้นหลัง
เขาบอกไม่มาไม่ให้นะพี่ <laughs> มาเลยมาเลย
รีบมาเดี๋ยวล่วงก่อน
<laughs> รีบมาด้วยเขาบอก
นักกีฬาพักครับ
เอาละฮะ แต้มตอนนี้ครับ
นักกีฬาพัก
ก็ยังล่มอยู่นะนี่
ครับในคู่ต่อไปนะครับทรงพลเอกับนิยมชมชอบนะครับ ขอให้ท่านอบอุ่นร่างกายให้พร้อมนะครับ และทีมจากเขาทางเพื่อนเอผู้ใหญ่เล็กเอครับขอให้ท่านส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยนะครับ
ไปคู่สุดท้ายนี่คู่เอกเลยมั้งเนี่ย เอาละครับมาชมกันต่อนะฮะ
เวลาครับ กระเป๋าส่ง15-8
แต้ม15-8ครับจ่าเต๋าเป็นฝ่ายส่งลูกครับ เสิร์ฟไปลูกนี้สุทธิพงษ์เกียรติเปิดได้ครับยกมาอย่างนี้สวยๆเตะพัดบล็อกครับเป็นแต้มทันทีครับ
สุภเกียรติได้แต้ม9-15
แต้ม9-15ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับสุทธิพงษ์เกียรติโอ้โหลูกนี้ล้นมาโอ้โห
กระเป๋าได้แต้ม
เปิดหลุดเลยครับ ทีมหน้าทรงพลโอเคครับทรงพล จัดไปครับพี่ ผมไลฟ์รอบแรกให้จบทุกคู่แน่นอนครับ
16-9
ครับ จ่าเต๋าเสิร์ฟไปลูกนี้แบ็คยังเปิดหลุดครับ แก้ไขข้ามมาลูกนี้ออกนะฮะ
ออกกระเป๋าได้แต้ม17-9 17
9-17ยังนะพี่ เดี๋ยวเราจบรอบแรกนะ
กระเป๋าได้แต้ม18-9
แต่ตอนนี้ครับ18-9ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้สุทธิพงษ์เกียรติ
สุภเกียรติได้แต้ม10-18
เป็นแต้มครับ แต้มตอนนี้ครับ10-18ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ออกนะครับ
กระเป๋าได้แต้ม19-10
แต้มตอนนี้ครับ19-10ครับ โอ้โหลูกนี้
กระเป๋าได้แต้ม
เป็นแต้มทันทีครับ
หยุดครับ สุภเกียรติเป็นตัวเลือก
ครับเปลี่ยนตัวเตะออกนะครับสุทธิพงษ์เกียรติครับ
10-20
10-20ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหยังเปิดได้ครับเจ้าไอ้ครับยกกลับเข้าไปลูกนี้
ออก
เตะออกครับลูกนี้ฮะ
แต้ม20-11
20-11ครับ เสิร์ฟไปหยอดไปลูกนี้ยังเปิดได้ครับ ยกเข้ามาสุทธิพงษ์เกียรติโอ้โห ท่วมเลยลูกนี้ฮะ
กระเป๋าได้แต้ม 11 21
11-21ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหยังเปิดได้ครับเจ้าไอยกกลับมาลูกนี้ โอ้โหเต็มบล็อกครับ
สุรพงษ์เกียรติแต้ม21-12
21-12ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้พลิกหัวเน็ตยังเปิดได้ครับสุทธิพงษ์เกียรติยกเข้ามาลูกนี้ โอ้โหเตะไม่โดนลูกครับ
จะต่อได้แต้ม12-22
12-22ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ออกครับ
จะต่อได้แต้ม23-12
23-12ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โห
จะต่อได้แต้ม
ไม่แรงแต่คมครับลูกนี้ฮะ
12-24
12-24ครับ โอ้โหเสิร์ฟซ้ายสุดเจ้าไอ้ยังเปิดได้ครับยกเข้าไปลูกนี้ สอดตัวเตะหยอดครับ
ที่ห้องเกียรติได้แต้ม24-13
24-13ครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดซ้ายได้ครับ
จะต่อได้แต้ม13-25
13-25ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดสบายครับ ยกเข้าไปลูกนี้ เอาแล้วครับเป็นแต้มของจ่าเต๋าทหารเถื่อนครับ
จะต่อได้แต้ม 26-13
26-13ครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ฮะ
สุภเกียรติได้แต้ม14-26
14-26ครับ สุทธิพงษ์เกียรติเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหติดหัวเน็ตครับไม่ข้ามนะฮะ
จะต่อได้แต้ม 27-14
27-14ครับ ยังเปิดสบายครับสุทธิพงษ์เกียรติยกเข้าไปลูกนี้สอดตัวเตะ ไปทัดบล็อกครับ ยังอยู่ครับดาบที่2เตะทัดบล็อกโอ้โหเกือบแล้วฮะ
15-27
15-27ครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ออกนะครับ
จะต่อเลยครับ28-15
28-15ครับ ครับยังเปิดได้สบายครับสุทธิพงษ์เกียรติยกเข้ามาลูกนี้ ไปไม่ข้ามนะครับ
จะต่อได้แต้ม แต้มเกม15-29
15-29แต้มเดียวเกมครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เขาเปิดหลังเท้าเข้าใจครับยกเข้าไปลูกนี้ โอ้โหเตะค้างคอร์ดเลยครับตรงนี้ครับ
จะต่อได้แต้ม
เป็นฝั่งจานเตาครับชนะเข้าไปรอบต่อไปนะครับ
สรุปผลการแข่งขันการต่อทางเพื่อนบีชนะด้วยคะแนน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ
30-15 นักกีฬาสองครับ
โอ้
คู่ที่